สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูสุริรัตน์ฝ่ายคุณแสน หรือครูแท็ดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกอ่านกันในหัวข้อเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนมาตรากอกานะคะ มาตรากอกาหรือแม่กา คือคำที่ไม่มีตัวสะกด มีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น และสระเสียงยาว คำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น เช่นคำว่ามะไฟ กระเช้า มะลิ คำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงยาว เช่นคำว่า ถั่วพู พ่อแม่ ยกตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตรากอกานะคะ อันนี้ภาพของอะไรเอ่ย ภาพเสื้อนั่นเอง อันนี้ภาพของโต๊ะนะคะ อันนี้ภาพของปลา อันนี้ผลไม้อะไรเอ่ย นักเรียนเคยกินไหมคะ มะละนะคะที่จะมีรสขมๆนะคะ อันนี้รูปของเงาะค่ะ มาดูต่อนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำต่อไปนี้ มะไฟ สะกดคำนะคะ มอะมะ ฟอไอไฟ อ่านว่า มะไฟ น้ำพุ สะกดคำนะคะ นออำนำไม่โท น้ำ พออุพุ น้ำพุ กระเช้า กรออะกระ ชอเอาเชาไม่โทเช้า กระเช้า เวลา สะกดคำนะคะ วอ เอเว ลออาลา อ่านว่า เวลา ต่อไปค่ะ ถั่วพู ถออัว ถัว ไม้เอก ถั่ว พอ อู ภู อ่านว่า ถั่วพู พ่อแม่ ฝึกสะกดคำนะคะ พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ มอ แอ แม่ ไม้เอก แม่ อ่านว่า พ่อ แม่ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ มาดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง พอดี พอดี สีดำ สีดำ น้ำปลา น้ำปลา ท่าเรือ ท่าเรือ เยื่อใย เยื่อใย ใจเสาะ ใจเสาะ เหาะไป เหาะไป ไมตรี ไมตรี ปีใหม่ ปีใหม่ ไร่นา ไร่นา หน้าที่ หน้าที่ ขี้เถ้า ขี้เถ้า เจ้าป่า เจ้าป่า อายุ อายุ บุหรี่ บุหรี่ ตะปู ตะปู หนูนา หนูนา น่าอยู่ น่าอยู่ หรูหรา หรูหรา สาคู สาคู พะโล้ พะโล้ โอ้เอ้ โอ้เอ้ เวที เวที ยี่โถ ยี่โถ โรตี โรตี ราชินี ราชินี ปีมะเมีย ปีมะเมีย เสียสละ เสียสละ จระเข้ จระเข้ พาหนะ พาหนะ เดี๋ยวมาดูหัวข้อต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตรากอกา ให้เป็นคำที่มีความหมาย คำแรกนะคะ คำว่าเสื้อ เราจะเติมคำว่าอะไรคะ เสื้อผ้า ไฟ ไฟอะไรคะ ไฟฟ้า พ่อ พ่อครัว นก เติมคำว่า นกกาเหว่า อย่าลืมนะคะ เราต้องเติมคำที่อยู่ในมาตรากอกานะคะ ทุ ธุระ หัว หัวใจ ไหว้ ไหว้พระนะคะ หรือไหว้ครูก็ได้นะคะ รา เติมอะไรคะ ราชา หรือว่าคำว่าราชินีก็ได้นะคะ ปา ปาทู มะ มะอะไรคะ มะเขือ หรือว่ามะระก็ได้ค่ะ น้ำ น้ำตา น้ำใจก็ได้นะคะ กระ กระเป๋า กระแต ก็ได้เหมือนกันค่ะ ทะ ทะเล ผู้ ผู้ใหญ่ ฝี ตอบฝีมือ เด็กๆต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ